รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองไทยมีอะไรที่ดีเลิกลึกในมิติที่มันเลิกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดี
เมืองไทยดีดีวันนี้พาคุณผู้ชมออกเดินทางมากันที่บ้านข้าวหอมฟาร์มสเตย์ตั้งอยู่ที่ตำบลหัวไผ่อำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ พามาขับรถ เอ ที วี ลัดเลาะชมทุ่ง เรียนรู้เรื่องราวของการทำนาข้าว ให้อาหารเจ้าควายเผือก แวะยิงหนังสติ๊ก
ไปไหนอ่ะ
แวะปั่นรหัสวิท
มันต้องกดถอยหลัง
อ๋อ ต้องถอยหลัง
น้ำ
ใช่
เหนื่อยอยู่เนาะ มันได้ใช้แรงด้วย
ชมวิถีชีวิตพื้นบ้านเลี้ยงเป็ดเลี้ยงห่านยกยอจับปลา นอกจากนี้บ้านข้าวหอมฟาร์มสเตย์ยังมีกิจกรรมดีๆอีกเพียบ จะมีอะไรบ้างนั้นไปตะลุยพร้อมกันในรายการเมืองไทยดีๆค่ะ
เมืองไทยดีดีวันนี้นะคะ พาคุณผู้ชมมากันที่จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ ตอนนี้นะคะเรานั่งกันอยู่ที่บ้านข้าวหอมฟาร์มสเตย์นะคะแล้วก็จะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาพูดคุยกับเรียกว่าเป็นทายาทของที่นี่แล้วกันนะคะ เป็นผู้ที่มาช่วยพัฒนาเนาะแล้วก็มาเอ่อสานต่อที่นี่เลยนะคะ อยู่กับน้องกัปตันค่ะ คุณทัศดนัยชูเชื้อนะคะ สวัสดีค่ะน้องกัปตัน
สวัสดีครับ
อย่างที่บอกไปว่าน้องกัปตันนี่เป็นทายาทเลยนะคะ เพราะว่าผู้ที่เริ่มต้นมานี่คือคุณพ่อคุณแม่เนาะ
<chuckles> ครับ ใช่ครับ คุณพ่อคุณแม่ครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็เข้ามาพอเรียนจบเข้ามาเหมือนช่วยที่นี่เต็มตัวเลยไหม
มาช่วยช ก็ถือว่ายังเต็ม ตัวอยู่ครับ เพราะ
ค่ะ
เพิ่งเรียนจบมายัง
เออค่ะแต่จริงๆเนี่ยก็ช่วยมาตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมคะตั้งแต่อายุเท่าไหร่นะที่บอก
ตั้งแต่ใช่ครับ สิบห้า ปีครับ ตั้งแต่เรียน
อ๋อ
ม. สาม
ค่ะช่วยมาตั้งแต่แรกเริ่มเลยนะคะที่บ้านข้าวหอมเนี่ยก็คือมีการดำเนินการมาเนี่ยเป็นสิบกว่าปีแล้วทีนี้ต้องขอถามว่าตลอดระยะเวลาสิบกว่าปีของที่นี่เนี่ยค่ะเราเริ่มต้นมาได้ยังไงแล้วตอนนี้เนี่ยเรามาถึงจุดไหนแล้ว
ใช่ครับ เดี๋ยวต้อง ก่อนอื่นนะครับ บ้านบ้านข้าวหอมสิงห์บุรีครับ
ค่ะ
เมื่อก่อนเป็นข้าว อ่า ข้าวไรซ์เบอร์รี่แพ็กสุญญากาศ
อืม
บรรจุขายครับ
ค่ะ
แล้วก็ที่ดินแปลงเนี้ยเรามีพื้นที่ สิบแปด ไร่ ก็คือเป็นทุ่งนาใหญ่เลย สิบแปด ไร่ ปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่มาตรฐานปลอดภัย
ครับ
ใช่ไหมครับ แล้วก็ไปขายเรื่อยๆ ขายเรื่อยๆ แล้วก็เหมือนคุณพ่อคุณแม่ครับ สองท่าน ก็มีความคิดว่าอยากจะปรับปรุงพื้นที่ อ่า ให้ ชาวบ้านหรือทุกคนนะครับมาเรียนรู้แล้วก็มาได้มาพักผ่อนด้วย ก็เลยเริ่มพัฒนาพื้นที่ดินแปลงนี้ครับ สิบแปด ไร่ เริ่มจากขุดบ่อดิน ขุดน้ำ
ค่ะ
อ่าทำน้ำทำไร่
ค่ะ
แล้วก็แบ่งสัดส่วนครับเป็น สาม โซน ก็เป็นโซนปลูกผัก โซนอยู่อาศัย แล้วก็โซนปลูกข้าวทุ่งนาครับ
ค่ะ
แล้วก็ใช้เวลา สิบ อ่า ประมาณ สิบ ปีเนี่ย พัฒนามาเรื่อยๆ จนมาเป็นบ้านข้าวหอมสิงห์บุรีฟาร์มสเตย์ตอนนี้
ค่ะ เนื้อที่ สิบแปด ไร่ก็มีการจัดสรรพื้นที่ได้อย่างลงตัวเลยนะคะ
ครับ
ต้องเล่าให้คุณผู้ชมฟังก่อนนิดนึง คือน้องกัปตันเนี่ยอย่างที่บอกว่าเป็นทายาทใช่ไหม คือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยทำที่นี่มาคือตั้งใจที่จะเป็นแหล่งผลิตข้าวที่เป็นข้าวปลอดภัยเนาะ
อาใช่ครับ
ซึ่งคุณแม่เนี่ยก็ท่านก็เป็นอดีตพยาบาลใช่ไหมคะ ส่วนคุณพ่อก็เป็นอดีตวิศวกรเนาะ แต่ว่า
ใช่ครับ
ผันตัวมาทำตรงนี้เนาะ ก็เอาทั้งองค์ความรู้ที่ทั้งสองท่านมีเนี่ยทั้งเรื่องของ เอ่อ การเออ
โครงสร้างแล้วก็มาตรฐาน อ่า อ่า ปลอดภัย
ค่ะ เอามาทำที่นี่ น้องกัปตันเองเนี่ยก็จบเศรษฐศาสตร์มาด้วยนะก็เอามาประยุกต์กันนะคะ
ใช่ครับ
ทำที่นี่มา แล้วอย่างที่บอกว่าเราทำเป็น เอ่อ ข้าว ปลูกข้าวแบบปลอดภัยอย่างเงี้ยค่ะมันก็ต้องมีองค์ประกอบเนาะในเรื่องของสถานที่
ใช่ครับ
เล่าตั้งแต่ตอนนั้นให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าเออเรามีการเตรียมตัวในเรื่องของการเตรียมสถานที่
อือฮึ
เตรียมดินอะไรอย่างเงี้ยยังไงบ้างคะ
ก็คืออย่าง อย่างแรกครับ ก็คือที่ดินนี้ สิบแปด ไร่ใช่ไหมครับ ผืนใหญ่แล้วก็ก่อนจะได้มาตรฐานปลอดภัยเนี่ย
ค่ะ
ก็คือมันต้องเตรียมดิน ก็คือเว้นระยะจาก อ่า ข้าวทั่วไป
ค่ะ
จากที่ไม่ใช้สารเคมีมาเป็น อ่า ไม่ใช้สารเคมีเนี่ย มันต้องปล่อยที่ดินว่างเปล่า สาม ปีไปก่อน
อืม
ใช่ไหมครับ แล้วก็พอพ้น สาม ปีแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็เริ่มขุดคลอง
ค่ะ
ขุดคลองล้อมรอบ อ่า ขุดบ่อเพื่อสูบน้ำบาดาลขึ้นมาใช้ เพราะว่าเราใช้น้ำร่วมกับชาวบ้านไม่ได้
ค่ะ
เพราะว่า อ่า น้ำข้างนอกครับ มันเป็นน้ำที่มีปนเปื้อน
ค่ะ
แล้วก็ปลูกข้าวมา อ่า แล้วก็สูบน้ำบาดาลครับ
ค่ะเออ
ใช้โซลาร์เซลล์ในการสูบน้ำครับ
ค่ะ ที่นี่ก็มีการ เอ่อ ดึงชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมด้วยใช่ไหมคะยังไงบ้างคะน้องกัปตัน
อืม ใช่ครับ อย่างพวกกิจกรรมต่าง ๆ เราก็ใช้คนในชุมชน ใช่ไหมครับ พวกสุ่มปลา เราต้องมีแบบเจ้าหน้าที่หรือคนงานเนี่ย เราก็ใช้คนในชุมชนเหมือนกัน ใช้ผลิตภัณฑ์ อ่า จากชุมชน ก็คือพวกดอกโสน พวกผัก
ค่ะ
พวกปลาอะไรต่าง ๆ เนี่ย เราใช้ของชาวบ้านทั้งหมดเลย
เริ่มต้นมาเนี่ยตั้งใจจะให้ที่นี่เนี่ยเป็นแหล่งผลิตข้าวที่ปลอดภัยซึ่งตอนนี้ก็ได้รับมาตรฐาน
ครับ
จี เอ็ม พี ด้วยใช่เปล่าคะ
อาใช่ครับ
เออ
ข้าว แบรนด์ว่าข้าวหอมจะได้มาตรฐาน จี เอ็ม พี แล้วก็มาตรฐานปลอดภัยด้วย
ค่ะ ค่ะ ถือว่าสำเร็จในเรื่องของการที่จะเป็นแหล่งผลิตข้าวปลอดภัยแล้ว แล้วอย่างน้องกัปตันเข้ามาช่วยดูก็เหมือนมีการดึงเอา เอ่อ การท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาผสมผสานกับที่นี่ด้วย
อือฮึ
เป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ ก็คือเรา ตอนนี้เราเป็นฟาร์มสเตย์แล้ว เรามีเป็นที่พักที่ท่องเที่ยว เราก็จะมีบ้านเนี่ย บ้านพักอยู่ หก หลัง
ค่ะ
โดยเราแบ่งเป็น สอง โซนครับ เรียกว่าโซนกลางสวน แล้วก็โซนกลางน้ำ
อืม
อย่างโซนกลางสวนเนี่ย เราก็คือทำใต้ถุนสูงไว้เพื่อว่า
ค่ะ
อ่า คุณ คุณพ่อครับ เป็นแนวคิดของคุณพ่อ ก็คือทำจำลองว่าช่วงตอนเด็ก ๆ เนี่ยเขาอยู่ที่นี่ มันมีน้ำท่วม ก็คือ
อ๋อ
ทำใต้ถุนสูง ให้เป็นตอนไม่มีน้ำก็ผูกเปลนั่งทานนั่งเล่นตรงนี้ได้
ค่ะ
ส่วนโซนกลางน้ำก็คือจำลองไว้ว่าช่วงนั้นน้ำท่วมก็อยู่ยังไง
อ๋อ คือให้นักท่องเที่ยวที่แบบว่าเนาะต่างถิ่นไม่ได้มีชีวิตเติบโตที่นี่ก็ได้มาสัมผัสวิถีบ้านๆของที่นี่เลยเนาะมีทั้งกลางสวนกลางน้ำเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับนอก อ่านอกจากบ้านพักเราก็จะมีกิจกรรมใช่ไหมฮะ
ค่ะ
กิจกรรมเนี่ยเราก็มีทั้งอ่าดำนาเกี่ยวข้าว
เออ
ให้อาหารควายเล่นสไลเดอร์โคลนจับปลาปั่นจักรยานรอบนาเก็บไข่เป็ดยกยอ ยกยอจับปลาเรามีกิจกรรมอยู่ประมาณสิบอย่างฮะเพราะมียิงยิงหนังสติ๊กอีกอย่างหนึ่ง
โอ้โฮ ค่ะ เยอะมาก ค่ะ
แล้วก็ อันนี้จะเป็นตัวไฮไลท์ของเราก็คือขับ เอ ที วี
ค่ะ
ขับ เอ ที วี ก็คือขับรอบในนี้ได้เลยคือทุ่งนาครับแล้วก็ออกข้างนอกก็เป็นเส้นเส้นทุ่งนากว้างเลยตอนนี้เราโคกับทางอบตด้วยก็คืออบตเนี่ยทำให้เส้นทางให้เราแล้วเป็นเส้นทาง
ค่ะ
adventure เลยฮะ
ค่ะ
เลอะแน่นอน
โอ้โฮพูดมาขนาดนี้แล้วอยากจะไปลุยกิจกรรมกันแล้วนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมแรกกันดีกว่าวันนี้กิจกรรมที่น้องกัปตันเตรียมเอาไว้นี่เป็นอะไรคะ
อ่าเป็น เอ ที วี ครับ
ค่ะโอเคเดี๋ยวเราไปขับ เอ ที วี ชมความสวยงามรอบๆนี้กันนะคะไปกันค่ะ
ใช่ครับ
คุณผู้ชมคะกิจกรรมแรกที่บ้านข้าวหอมวันนี้นั่นก็คือการขับ เอ ที วี นะคะเพื่อชมรอบๆบ้านข้าวหอมนั่นเองซึ่งเดี๋ยวจุดแรกที่น้องกัปตันจะพาไปชมเป็นที่ไหนคะ
ใช่ครับ จะเป็นอ่าโรงสีข้าวครับ
โรงสีข้าวนะคะคุณผู้ชมพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยค่ะ
เมืองไทยมีอะไรที่ดีเลิกลึกในมิติที่มันเลิกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลาย
ถึงแล้วนะคะจุดแรกของเรากับโรงสีข้าวนะคะ
ใช่ครับโรงสีข้าวครับ
จุดแรกวันนี้นะคะก็คือมากันที่โรงสีข้าวแต่ว่าเป็นโรงสีข้าวจำลองใช่ไหมคะเพราะว่าลูกหลานชาวนาเนาะเราก็ต้องให้นักท่องเที่ยวที่มาที่นี่เนี่ยได้เห็นเนาะถึงแบบว่าเออปลูกข้าวเสร็จแล้วสีข้าวกันยังไงเดี๋ยวให้น้องกัปตันอธิบายให้ฟังดีกว่า
ข้าวใช่ครับ ใช่ครับ ได้ครับก็อย่างอื่นครับขออธิบายเรื่องข้าวก่อนข้าวก็คือข้าวหมายถึงข้าวทั่วไปข้าวเคมีทั่วไปฮะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้จะเป็นเมล็ดข้าวของเรา อ่าเมล็ดข้าวครับก็จะเห็นว่ามันแบ่งง่ายๆคือสามเปลือก อ่าเปลือกข้าวแล้วก็ส่วนข้าวกล้องแล้วก็ส่วนข้าวขาว
ค่ะ อืม
ก็คือ อ่าข้าวกล้องก็คือเอาเปลือกออกไปหนึ่งชั้นใช่ไหมครับ
ค่ะ
ส่วนอันนี้จะเป็นที่เห็นเป็นตารางนี่คือวิธีการกระบวนการทำข้าวทั่วไปข้าวนาเคมี จะเห็นว่ามีสิบแปดแบบมีสิบแปดขั้นตอน
ค่ะ
กะโหลกไขว้เนี่ยก็คือ ใช้สารเคมีทั้งหมด
ค่ะ
ก็คือเห็นไหมครับว่ามีเยอะมากเลยหนึ่ง
ใช
สอง สามสี่
่
ห้า หก เจ็ด แปด แปด แปดขั้นตอนจากสิบแปดขั้นตอนใช้เคมีหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
อย่างรูปข้างล่างนี่ก็คือ อ่ารูปการใช้สารเคมีอย่างที่เห็น ส่วนบ้านข้าวหอมสิงห์บุรีครับก็มีความคิดใหม่ก็คือปลูกข้าวเนี่ยเราจะไม่ใช้สารเคมีเลยทั้งหมด
ค่ะ
เราก็จะใช้ เครื่องสีข้าวอันนี้ เครื่องสีข้าวขนาดเล็กครับ เราเรียกว่าข้าวการสีข้าวสด
ค่ะ
ก็คือเราเอาเปลือกข้าวเข้ามาเนี่ย แล้วก็สีข้าวออกมาเป็นสามแบบนี้นะครับ อันนี้คือ ข้าวสารที่ได้เกรดก็คือข้าวไม่แตกหัก
ค่ะ อ๋อ จะเป็นเม็ดแบบสวยเลยเนาะ
อันนี้ ส่วนอันนี้คือข้าวที่ข้าวสารทั่วไปครับ แต่มันหัก
ค่ะ
ส่วนนี้คือของ อันนี้คือจมูกข้าวก็คือแหล่งอุดมประโยชน์เลยฮะ
อืม ค่ะ
ขั้นตอนง่ายๆก็คือ เปิดสวิตช์นี้สวิตช์เดียวเลยครับ
ค่ะ อา เอาข้าวเปลือกใส่ลงไปใช่ไหมคะ แล้วเขาก็จะแยกออกมาให้เราเลยใช่ไหมอ๋อ
ใช่ครับ
อันไหนเต็มเม็ดก็ลงถังโน้น อันไหนหักหน่อยก็ลงตรงนี้
อันนี้ก็สีข้าวได้ประมาณหนึ่งตันต่อวัน
ค่ะ
ก็สนับสนุนให้หมู่บ้านครับมีอย่างนี้ ก็สีข้าวมาเลยไม่แล้วข้าวทั่วไปเนี่ยมันสีข้าวเป็นข้าวสารแล้วเราต้องใช้ลมยามอดข้าวอีกก็สารเคมีอีก
อ๋อ ค่ะ อืม อืม
ก็ถ้าสีอันเนี้ยตอนนี้มอดมันไม่เกิดเป็นข้าวสารอย่างเงี้ยครับ มันก็คือเกาะของธรรมชาติ
ค่ะ
ไม่ต้องโดนยาไม่ต้องโดนสารเคมีอะไร มอดก็ไม่ขึ้น
ค่ะ
ก็สีมาแล้วเอาไปทานเลย จับดูได้นะครับ
หัวใจหลักของการปลูกข้าวแบบปลอดภัยคือนอกเหนือจากเรื่องของดูแลดินเรื่องของน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันต้องหัวใจหลักมันคืออะไรอีกที่เราจะสามารถทำข้าวปลอดภัยได้
คือการสีข้าวฮะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าถ้าสีข้าวเราเอามาเป็นข้าวสารแล้วเนี่ย
ค่ะ
พอเก็บไว้นานๆมอดมันขึ้นใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ก็มอดพอมอดขึ้น การมอดคือยังไงก็คือลมยา
อืม
ก็เก็บก็คือเราเก็บเป็นข้าวเปลือกนี้ดีกว่า เพราะว่านี่คือเกาะกำบังของธรรมชาติแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ก็ตรงเนี้ยเก็บไว้นานๆมอดก็ไม่ขึ้น แล้วมันก็มีอายุเป็นสิบปีก็อยู่ได้อยู่ในนี้
ค่ะ
ก็ถ้าจะทานเมื่อไหร่ก็เอามาสีเครื่องเล็กนี่ครับ
ก็มาสีแล้วก็ทา อืมหลังจากที่เราสีข้าวมาเรียบร้อยได้ข้าวสารเม็ดสวยๆแบบนี้แล้วเดี๋ยวเรามาเรียนรู้วิธีการแพ็คข้าวกันบ้างนะคะพอข้าวใส่ถุงเรียบร้อยแล้วทำไงต่อคะน้องกัปตัน
เดี๋ยวอันนี้ก็คือข้าวสารที่สีมาใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วก็จะมาเข้า อาร์ โมเดลอันนี้
ค่ะ
อันนี้เราออกแบบมาให้บรรจุได้หนึ่งกิโลกรัมพอดีนะครับ
อ่า
ก็ใส่ได้เลย
นี่
อันนี้ครับ แล้วก็เอาเข้าเครื่องสูญญากาศ
ครับ
ก็ถ้าสูญญากาศนี้สามารถเก็บได้ที่จริงถ้าอยู่ได้หนึ่งปีเลยนะฮะ
ค่ะ ชืบเรียบร้อยแล้วนะคะอยู่ได้หนึ่งปีเลยนะคะ
หนึ่งปีครับ เดี๋ยวขอขอล่อมันมาก่อน
สัตว์ที่คู่กับชาวนาก็คือควายนั่นเองนะคะ ที่บ้านข้าวหอมก็มีด้วย ชื่ออะไรบ้างคะเนี่ย
อันนี้ชื่อจำเริญครับเป็นตัวพ่อ
ค่ะ อ่า
อันนี้เป็นควายเผือกนะครับ
โอ้โหดูไม่รู้เลยนะคะ <laughs> ก็ถ้าคือถ้านักท่องเที่ยวหรือคุณผู้ชมมาก็สามารถมาให้อาหารได้ใช่ไหมคะ
ได้เลยครับ
ก็มาให้อาหารมาชมถ่ายรูปข้างๆตรงนี้ได้นะคะคุณผู้ชม อายุเท่าไหร่อะคะตัวพ่อเขาเนี่ย
อันนี้น่าจะประมาณหกปีได้ครับพอดีเราไถ่มาตั้งเราไถ่ชีวิตมาสามปีแล้ว
หกปีนะคะ ค่ะ
ตอนมากับเราน่าจะประมาณ สองถึงสาม ขวบ
อืม
มาเยือนบ้านข้าวหอมเหมือนได้มาเป็นลูกหลานชาวนาแบบเต็มตัวเลยค่ะ ได้มาเรียนรู้เรื่องราวการสีข้าว แถมยังได้มาให้อาหารเจ้าควายเผือกด้วย นอกจากกิจกรรมที่บ้านข้าวหอมจะได้รับความรู้และสนุกสนานแล้ว บรรยากาศที่นี่ก็ดีดีไม่แพ้กันค่ะ เลยไม่พลาดที่จะพาคุณผู้ชมขับรถ เอ ที วี ไปลัดเลาะชมทุ่ง สัมผัสบรรยากาศสุดฟินที่บ้านข้าวหอมฟาร์มสเตย์กันค่ะ ตลอดเส้นทางเราจะได้เห็นถึงความสวยงามของนาข้าวสีเขียวขจี ที่ถูกล้อมรอบไปด้วยต้นไม้ใหญ่ เพื่อเป็นแนวกำแพง ป้องกันสารเคมีต่างๆที่ลอยมาตามลมค่ะ เรียกได้ว่ามาที่บ้านข้าวหอมฟาร์มสเตย์จะได้รับความปลอดภัยทั้งอาหารและอากาศแน่นอนค่ะ
นี่นะคะอีกหนึ่งกิจกรรมที่นี่นั่นก็คือการยิงหนังสติ๊กใช่ไหมคะด้วยกระสุนโคลนอันนี้เลยนี่ดินนี่ปั้นเองเลยใช่ไหมคะก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมอันนี้คาดว่าเด็กๆต้องชอบแน่ๆเลย
ปั้นเองเลยครับ ชอบมากครับอ่าผู้สูงอายุก็ชอบครับเหมือนย้อนไปวัยเด็กเคยมีคุณลุงฮะอายุแปดสิบบอกโหลุงนี่ยิง
อ้าว ค่ะ
สองสาม กิโลเมตร
โอ้ <laughs>
ลงแค่ตรงนี้ เดินมาหมดแรง
ค่ะ นี่อันนั้นเป็นเป้านะคะนี่อันนี้เป็นจุดยิงตรงนี้มาเดี๋ยวดูว่าโดนหรือเปล่า <chuckles> ไปไหนอ่ะโอ้ ไม่โดน โอ้
เฮ้ยระวังกระ
<chuckles>
กระจาย
นี่ก็เป็นกิจกรรมดีๆในโซนบริเวณตรงนี้เนาะมาเรียนรู้วิธีการทำนานะคะอย่างนาที่เอ่อข้าวที่ปลูกอยู่นี้เป็นข้าวหอมมะลิใช่ไหมคะ
ครับเป็นข้าวหอมมะลิครับ
ค่ะอันนี้ก็เป็นแปลงนาสาธิตเนาะมาดูได้แล้วก็มาทำกิจกรรมสนุกๆเหมือนได้ย้อนวัยวัยเด็กสำหรับรุ่นคุณพ่อคุณแม่ก็เหมือนได้ย้อนไปวัยเด็กใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ถ้าเป็นแบบน้องๆหนูๆก็น่าจะชอบเลยเนาะเป็นกิจกรรมแบบ
อ่าเสริมทักษะการเรียนรู้ครับ
ใช่ค่ะ
เมืองไทยมีอะไรที่ดีเลิกลึกในมิติที่มันเลิกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อา
อันนี้ก็คือเครื่องรหัสเรียกว่ารหัสวิทย์น้ำใช่ไหมฮะ
ค่ะ
มันคือการสูบน้ำเข้านาเป็นเครื่องสูบน้ำสมัยก่อนที่ไม่มีมอเตอร์
อ๋อ ค่ะ
ก็คือเราต้องปั่นคล้ายๆจักรยานเลยแล้วก็เพื่อผันน้ำเข้าไปในคลอง
อ
อันืนี้เราทำจำลองไว้ครับ
ม แต่ว่าแต่ว่าก็ปั่นได้ใช่ไหมคะ
ปั่นได้ครับ มันต้องกดถอยหลังเงี้ยครับ
อ๋อ ต้องถอยหลัง
ใช่
เดินหน้ายังยากเลยนี่ต้องถอยหลังนะ
นะครับแล้วมันก็จะสูบน้ำ
อ๋อ นี่ไง น้ำมาทางทางนี้ เหนื่อยอยู่นะ มันได้ใช้แรงด้วยนะคะอันนี้ คุณผู้ชมคะฝนกำลังตกเลยตอนนี้บรรยากาศเหมาะกับการนอนเหลือเกินนะคะ
ที่สุดครับ
<laughs> เราก็พาคุณผู้ชมมาดูกันที่บ้านกลางน้ำก่อนนะคะ
ใช่ครับ
นี่เป็นบ้านเรือนแบบนี้นะคะ ความพิเศษของที่บ้านกลางน้ำอะค่ะ เป็นยังไงคะน้องกัปตัน
บ้านกลางน้ำครับเราออกแบบมาให้อยู่กลางน้ำก็คือจะมีอากาศเย็นกว่าที่อื่นเลย
ค่ะ
แล้วก็วิวตรงนี้จะได้รับทั้งทุ่งนาแล้วก็อานาบัวด้วย
อ๋อ
ส่วนเรามีทั้งบ้านทั้งหกหลังนะฮะ
ค่ะ
คือขาวตาแห้ง ข้าวเจ้าข้าวเหนียวข้าวหอมมะลิข้าวกล้องแล้วก็หลังแรกจะชื่อผกามาศเพราะว่าอันนี้เป็นชื่อของอาคน
อ๋อ
เขายกบ้านบ้านให้ฮะก็เลยขอชื่อเขามาให้ขอชื่อเขามาตั้งบ้าน
ค่ะ อื ม ค่ะ คือแต่ละหลังก็จะเป็นชื่อสายพันธุ์ข้าวเนาะโห
ใช่ครับ
น่ารักมากเลย อ่ะ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมเข้าไปดูด้านในกันดีกว่าค่ะ
ข้างในนี้เราออกแบบมาให้ นอนได้ครับเป็นที่เตียงอาเตียงเนี่ยฮะเตียงขนาด queen size ก็คือห้าฟุตเป็นสองเตียงซ้อนกัน
ค่ะ ค่ะ
เราสามารถสไลด์ออกมาได้
อ๋อ กว้างขวางนะคะ นอนได้สบายๆเลยนะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน มีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ
ใช่ครับ
อย่างที่บอกว่าตรงนี้เป็นบ้านกลางน้ำ เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีน้ำอยู่รอบๆ
ใช่ครับ
ทำกิจกรรมได้ด้วย
ได้ครับสามารถตกปลาได้นะครับ
ค่ะ
มีพวกปลานิลแล้วก็อีกอย่างคือปลาช่อนปลาช่อนนี้มันมาเอง
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเราสูบน้ำมามันก็ผัดมาจากน้ำโซนอื่นนะฮะ
อืม ค่ะ นอกจากที่บ้านข้าวหอมเนี่ยจะเป็นที่ปลูกข้าวมีกิจกรรมต้อนรับนักท่องเที่ยวเนี่ยก็ยังมีในส่วนของต้อนรับคนที่จะมาสัมมนาอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
อ๋อ
เราจะมีห้องประชุมครับห้องประชุมเราสามารถบรรจุคนได้ห้าสิบท่าน
ค่ะ ค่ะ
เราที่เรามีอุปกรณ์เครื่องเสียง facility เนี่ยครบครัน
อืม ที่สำคัญที่นี่ก็ยังเอ่อเป็นศูนย์เรียนรู้ด้วย
อ่าใช่ครับ
ใช่ไหมคะเราเป็นศูนย์เรียนรู้เอ่อถ้าเกิดสมมติคุณผู้ชมอยากจะเข้ามาเรียนรู้ที่นี่ค่ะเราจะมีเกี่ยวกับเรื่องของอะไรบ้างอะคะน้องกัปตัน
จะมีเป็นเรื่องของเกี่ยวกับการปลูกข้าวครับอันที่เป็นแบรนด์ของเรา
ค่ะ ค่ะ
อ่าแล้วก็วิธีการทำงานของเราวิธีการสร้างสร้างแบรนด์ของเรา
ค่ะ
แล้วก็พวกการวางแผนอะไรต่างๆฮะอย่างที่เอาประสบการณ์มาแชร์ครับไม่ไม่ไม่ได้เป็นทฤษฎีเป็นประสบการณ์
อา ค่ะ อืมก็สามารถแบบใครสนใจเรื่องไหนอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่าติดต่อสอบถามมาได้ใช่ไหมคะมาแลกเปลี่ยนความรู้อะไรอย่างงี้เนาะแล้วถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมสนใจอยากจะติดต่อเกี่ยวกับเรื่องของการเข้ามาดูงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะติดต่อได้ทางไหนบ้างคะ
ใช่ครับ แลกเปลี่ยนได้เลยครับ อ่าติดต่อได้ที่เพจ Facebook เลยครับบ้านข้าวหอมสิงห์บุรีครับหรือว่าโทรเบอร์โทรศัพท์ก็ได้ครับเบอร์ศูนย์ แปด สอง เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สาม สอง สองครับ
ค่ะก็สนใจก็เข้ามาเรียนรู้ที่นี่ได้เลยนะคะมีแหล่งเรียนรู้แบบหลากหลายเลยเนาะแล้วที่สำคัญเลยเรื่องของแนวคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะวิธีการ
ใช่ครับ
ทำงานเนี่ยมาคุยทั้งคุณพ่อคุณแม่รวมถึงตัวน้องกัปตันก็ได้นะคะปลาเยอะไหมคะเนี่ย
อืมช่วงแรกเยอะครับช่วงหลังไม่เยอะแล้ว
<laughs> อันนี้ก็คือใช้ได้อยู่จริงๆ
ใช้ได้จริงๆครับแต่ว่า
ค่ะ
อ่าปลามันเรียนรู้ครับว่าอยู่ฝั่งนั้นเนี่ยมันจะโดนจับมันไม่อยู่แล้ว
อืม <chuckles>
มันจะอยู่แค่ฝั่งเฉพาะฝั่งนี้
ค่ะ ค่ะ นอกจากแบบว่าเอ่อมียอยกปลาแล้วตรงนั้นก็ยังเป็นเอ่อแปลงผักด้วยนะคะ เดี๋ยวพาไปชมแปลงผักกันดีกว่า
อ่าโซนนี้เราจะแบ่งมันเป็นสามโซนครับโซน A B C โซน
ค่ะ
B ก็คือโซนปลูกผักสลัดจะเห็นว่ายกพื้นสูงขึ้น
ค่ะ อา ค่ะ
เพื่ออำนวยความสะดวกกับคนปลูกครับ
ใช่ได้ไม่ต้องก้มเนาะปวดหลังแบบนี้ก็ทำแบบโอ้โฮง่ายเลย
ใช่ครับ ส่วนโซน A เราจะปลูกเป็นพืชหัวพืชไร่
ค่ะ ค่ะ
โซน B แล้วก็ปลูกพืชโซน C ครับเราปลูกพืชผักสวนครัว พวก
อืม
อ่าพวกกระถินพวกชะอม
ค่ะ
กะเพราพริกอย่างเงี้ยครับพริกไทย
ค่ะ
โซนนี้เราใช้แล้วก็เอาไปประกอบอาหารตอนมีลูกค้าด้วยครับรับลูกค้า
อ๋อก็เอามาใช้อยู่ในนี้แหละใช่ไหมคะแล้วก็
ใช่ครับ
เห็นบอกว่าพอพอเหลือจากที่ใช้ในนี้แล้วก็มีขายด้วย
อ่าใช่ครับเรามีจำหน่ายครับ
ค่ะ
อ่ากับที่ว่าบริษัทประชารัฐ
ค่ะ
ขายให้กับเขาไปขายพวกร้านค้าพวกโรงพยาบาล
อืม ค่ะ คุณผู้ชมคะได้เวลามาดูผลผลิตของที่นี่บ้างนะคะอย่างที่บอกว่าเรามาดูเรื่องของการทำนาข้าวเนาะแน่นอนผลผลิตหนึ่งในนั้นก็ต้องมีข้าวแน่ๆนี่
ครับ ใช่ครับ เป็นข้าวครับ อันนี้จะเป็นข้าวอ่าของเริ่มต้นของเราเลยก็คือข้าวไรซ์เบอร์รี่แพ็คสุญญากาศ
ค่ะ
ส่วนปัจจุบันถ้าเรามีการแปรรูปข้าวเนี่ยจากข้าวไรซ์เบอร์รี่ที่ของเราที่เราปลูกเนี่ยมาเป็นกายศาสตร์ขนมกายศาสตร์ข้าวไรซ์เบอร์รี่
ค่ะ อาอันนี้ต่อยอดมานะคะนี่เลย
ใช่ครับ
ซึ่งอย่างที่บอกแหละว่าที่บ้านข้าวหอมเนี่ยก็จะเป็นเอ่อจุดที่สร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนในชุมชนด้วยใช่ไหมคะอย่างเช่นการแปรรูปต่างๆเนี่ยก็คือดึงคนในชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับอย่างของในอย่างเงี้ยครับเราใช้แรงงานในชุมชนในการทำแต่ว่าสูตรเนี่ยคือของเรา
ค่ะ
ก็อย่างสินค้าอย่างเงี้ยครับข้าวไรซ์เบอร์รี่กายศาสตร์เนี่ยเราก็ใช้ของแรงงานในชุมชน
ค่ะ
ส่วนสูตรเนี่ยคือของเรา
ค่ะ
ก็เป็นการสร้างงานสร้างอาชีพให้กับชาวบ้านด้วย
อืม
ส่วนอาหารนะครับอย่างพวกพืชผักนี้อันนี้คือ ในส่วนของแปลงผักของเรา
ค่ะ
แล้วเราเนี่ยก็มีการรับสินค้าหรือพวกผักนะครับจากชาวบ้านด้วยก็เป็นการเพิ่มรายได้ให้กับชุมชนเหมือนกัน
ค่ะอันนี้ก็คือมาจากแปลงผักที่เราไปดูกันเมื่อสักครู่นี้เลยด้วยใช่ไหมคะนี่
ใช่ครับ
สดๆตรงนี้เลย ซื้อแบบเป็นสดๆแบบนี้ก็ได้ใช่ไหมคะ หรือว่าจะเอามาทำกับข้าวที่นี่ก็ได้ด้วยนะคะ
ได้เลยครับ เราจะมีเป็นครัวครับ ชื่อว่าครัวโบราณ
ค่ะ อ้อ
จะเป็นเตาฟืนเนี่ยให้ลูกค้าเนี่ยมาประกอบอาหารทำเองได้เลย
ค่ะ ก็ได้ฟีลแบบบ้านๆไปอีกอย่างหนึ่งเนาะ
ใช่ครับ
มาที่นี่โหขนาดบ้านก็ยังเป็นบ้านแบบว่าจำลองขึ้นมาที่เหมือนแบบว่าในวิถีสมัยก่อนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะอยู่กลางนาอยู่กลางน้ำนะ
อือฮึ ใช่ครับ
สวยงาม แล้วก็นี่ค่ะ
อันนี้ครับ
อีกหนึ่งผลผลิต
ไข่เป็ดอารมณ์ดี
ค่ะ
อันนี้ไข่เป็ดเราก็คือไข่เป็ดไร่ทุ่ง
ค่ะ
รับรองเลยว่าไม่มีสารเคมีปนเปื้อน ไม่มีสารเร่งสีตัวเร่งเนื้อเลยครับ
อืม เมื่อสักครู่ให้ดูไปเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ แต่จริงๆยังมีข้าวอีกหลายชนิดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เราจะมีเป็นข้าวกล้องครับ เป็นอันนี้เป็นข้าวกล้องหอมปทุม
ค่ะ ค่ะ
ส่วนอันนี้คือข้าวกล้องสามสี โดยเป็นการรวมข้าวครับสามชนิดอยู่ในแพ็กเกจเดียว
อ๋อ ค่ะ
ก็จะประกอบไปด้วยอันนี้ข้างล่างครับข้าวราสเบอร์รี่
อืม ค่ะ
อันนี้ข้าวกล้องหอมปทุม และข้างบนอันนี้จะเป็นข้าวหอมมะลิแดง
อืมโอ้อันนี้ได้ครบเลย
จะได้ ได้ครบเลยครับ คุณประโยชน์สามอย่างเลย
ค่ะ มาที่นี่นอกจากจะซื้อข้าวแล้วนะ ซื้อผลผลิตทางการเกษตรที่ทางบ้านข้าวหอมเนี่ยปลูกเอาไว้ยังอุดหนุนสินค้าชุมชนนะคะ มีให้เลือกหลากหลายเลยนะ อืม คุณผู้ชมคะที่บ้านข้าวหอมเนี่ยก็ยังมีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าเป็นของดีในชุมชนนะน้องกัปตันเนี่ยก็คือนี่เลยลอดช่อง
อ่าใช่ครับ อันนี้เป็นลอดช่องไวพจน์ครับบ้านข้าวหอมเราเอามาเป็น
ค่ะ
Welcome Refreshment ให้กับลูกค้าที่มาพักนะฮะ
ค่ะ อ่า
เดี๋ยวลูกค้าหลายท่านทานแล้วติดใจมากเลย ให้ตักได้เรื่อยๆเลยฮะ เคยมีลูกค้าท่านหนึ่งครับ
ค่ะ
ทานแปดถ้วย
โอ้โห
อันนี้น้ำกะทิจะไม่หวานมากนะครับ
ค่ะ นี่ อร่อยมาก หอม แล้วก็ไม่หวานเกินอ่ะ
ใช่ครับ
ไม่หวานแสบคอ ไม่แปลกใจว่าทำไมถึง
เป็นของขึ้นชื่อเลย
เออ ไม่แปลกใจว่าทำไมถึงแบบว่าแปดถ้วยอ่ะ <laughs> เป็น
<laughs>
welcome drink เนาะ แล้วก็เรียกว่าเป็นเอ่อของดีของเด่นในชุมชนที่นี่ด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ทีนี้คุณผู้ชมที่สนใจอยากจะมาที่บ้านข้าวหอมนะคะ ให้น้องกัปตันเชิญชวนคุณผู้ชมนิดนึงค่ะ
อ่า ติดต่อมาได้เลยที่เพจ Facebook บ้านข้าวหอมสิงห์บุรีฟาร์มสเตย์นะครับ หรือโทรเบอร์มาก็ได้ครับ เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สาม สอง สอง ครับ
เป็นอีกหนึ่งสถานที่ดีๆเลยนะคะ ที่อยากแนะนำมาเที่ยวได้ตลอดทั้งปีนะแต่ว่าเลือกเอาว่าชอบฤดูไหนนะคะ
ทั้งปีครับ <laughs>
เพราะว่าถ้ามาฤดูร้อนก็โอ้โห
ก็ร้อนมาก
ร้อนมากเลยนะ แต่ว่ากิจกรรมเนี่ยมีหลากหลาย
มี ใช่ครับ
นะคะ ค่ะมาสัมผัสกับที่นี่บรรยากาศก็ดีด้วย มาดูเอ่อเรื่องของการทำนาด้วยนะคะ แล้วก็มาสัมผัสกับสัตว์ต่างๆ มากมายเนาะ มีทั้งน้องควาย น้องเป็ดห่านไก่นะคะ
เป็ดห่าน
มีมากมายเลย ตกปลาก็ยังได้เลยนะคะ
ได้ครับ
ครบครันมากๆเลยที่นี่วันนี้ต้องขอบคุณน้องกัปตันมากเลยนะคะ
ยินดีเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
กว่า สิบ ปีที่บ้านข้าวหอมฟาร์มสเตย์ตั้งใจเนรมิตพื้นที่ให้กลายเป็นศูนย์เรียนรู้และเป็นแหล่งผลิตข้าวแบบปลอดภัย ที่สำคัญที่นี่ยังเป็นสถานที่พักผ่อนท่ามกลางบรรยากาศกลางทุ่ง ได้มาสัมผัสวิถีชีวิตเรียบง่าย แต่แฝงไปด้วยเสน่ห์ ไฮไลท์ของที่นี่คือกิจกรรมต่างๆ ที่ถูกรังสรรค์มาให้นักท่องเที่ยวได้ร่วมทำอย่างลงตัวครบทุกมิติที่บ้านข้าวหอมฟาร์มสเตย์ค่ะ อยากชวนให้คุณผู้ชมได้ออกมาสัมผัสที่นี่ดูสักครั้ง แล้วจะต้องพูดเหมือนกันว่าเมืองไทยดีดีค่ะ